สวัสดีครับผมมาร์ตินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็วันนี้ อยู่บนรถเมล์สาย 53 นะครับ ก็จะสั่นหน่อยนะฮะ ตอนนี้เป็นรถฟรีนะครับ จะหมุนเป็นสองรอบนะครับก็คือมีวนซ้ายวนขวานะครับเนี่ยวนไปทางนี้หนึ่งนี้ผมอยู่ถนนสามเสนตอนนี้อยู่หน้าแบงค์ชาติ นะครับอันนี้วนขวาก็จะมีอีกเส้นหนึ่ง อ่าวันนี้จะสอนวิธีต่อรถนะครับ 53เนี่ยเขาจะไปต่อรถตรงคลองผดุงตรงแถวเทเวศนะครับฝั่งที่ผมนั่งอยู่ นะฮะแล้วก็ บางช่วงนี่เขาจะเปลี่ยนก็คือ วนฝั่งนี้เนี่ยจะไม่เข้า อ่าท่าพระจันทร์นะครับแต่ว่าถ้าฝั่งนู้นเนี่ยจะเข้าท่าพระจันทร์ อ่ะจังอาจจะงงนิดหน่อยแต่ว่า ไม่ใช่งงนิดหน่อยอะงงเยอะครับสำหรับคนต่างจังหวัดนะฮะ ผมก็เอาข้อมูลมาฝากกัน ประเดี๋ยวตรงเทเวศเนี่ยเขาจะเลี้ยวขวา นะครับเลียบคลองผดุงแล้วก็ไปจอดที่อู่นะแล้วเราก็ ลงจากรถทุกคนต้องลงจากรถนะแล้วก็ไปขึ้นคันหน้าซึ่งคันหน้าจะวิ่งต่อไปผ่านโบเบ้ไปเข้าวงเวียนยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมไปหัวลำโพง วนเข้าเยาวราชนะครับแล้วก็วนไป อ่าเพาะช่างปากคลอง นะฮะแล้วก็ผ่าน ด้านหลังอีกด้านหลังของพระบรมมหาราชวัง นะครับแล้วก็ไปวนเข้าเสาชิงช้า ถึงเสาชิงช้าแล้วมา อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็เลี้ยวซ้าย ผ่านลาดดำเนินเข้ามาที่ หัวสนามหลวงด้านโรงละครแห่งชาติพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับ แล้วก็วนถนนพระอาทิตย์นะฮะมา บางลำพูแล้วก็มาตรงถนนสามเสนตรงที่ผมเนี่ยวิ่งมาเนี่ยเดี๋ยวรถจะเลี้ยวขวา อ่าให้ดูคือรถกรุงเทพบางคันนะครับ บางสายเนี่ยไม่ใช่บางคันนะบางสายเนี่ยเขาจะมีระบบต่อรถนะครับการต่อรถก็คือ เอ่อเราต้องไปขึ้นคันหน้านะฮะ โดยมากจะเป็นรถที่มีการใช้วนเส้นทางวนแบบนี้ นะครับอันนี้คือเส้นทางเขาเป็นวงกลมนะ แล้วก็เส้นนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าใครมาเที่ยวกรุงเทพ นะสาย 53เพราะมันจะวนกลับรอบกัน อ่าซ้ายขวาก็ได้นะครับแล้วสุดท้ายกลับมาที่เดิม นะ นี่ครับทุกคนเตรียมตัวเดี๋ยวก็ คนที่กดกระดิ่งนี่คือคงไม่ทราบนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเนี่ย จะต้องลงจากรถหมดนะ ตอนนี้ทั้งสายเป็นรถเมล์ฟรีหมดนะ ก็คืออำนวยความสะดวกให้ อ่า ประสงค์นิกรที่มาถวายความอาลัยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้สายนี้วนออกไปด้านนอกแล้วค่อย เรียกแท็กซี่นะครับหรือไปต่ออย่างหัวลำโพง นี่ครับต้นสาย เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆครับ ขึ้นคันหน้านี่เป็นคลองผดุงนะฮะ ตรงนี้มีท่าเรือด้วยถ้าตอนกลางวันเนี่ยจะมีเรือทดลองวิ่งของกทม วิ่งฟรีไปหัวลำโพงครับผม นี่ห้าสาม เดี๋ยว ไปกันต่อครับ นี่ครับคนขับรถก็ขึ้นกันมาแล้วนะฮะ มีกระเป๋าขึ้นด้วยแต่เขาไม่เก็บตังค์นะครับนี่มีป้ายว่าคันนี้ออกนะครับ รถก็วิ่งออกไปแล้วนะครับรถนี่ อ่า ไม่ นี่นะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็น รถที่จะเรียกรถพัดลมก็ไม่ได้เพราะไม่มีพัดลมนะครับมีพัดลมเฉพาะตรงคนขับนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยดูไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่เป็นเส้นทางของรถสายอื่นนะครับคือเขาเอารถสายอื่นเนี่ยมาเสริมวิ่งรถสายนี้แทน เมืองไทยก็เป็นแบบนี้แหละครับ สั่นโยกนะครับเพราะอยู่ด้านหลัง ให้เห็นบรรยากาศแบบนี้เต็มๆ นี่ก็รถเมล์เลียบคลองผดุง นี่ครับไปกันต่อก็ ฝั่งนู้นก็จะมีห้าสามวิ่งสวนทางมานะครับ วงวงเป็นวนเหมือนกันแต่ว่า จะไม่เส้นทางจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ อ่า เพราะว่ามันอย่างนี้ต้องอธิต้องอธิบายให้ทราบว่า อ่า ถนนเมืองไทยบางช่วงมันวันเวย์มั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้มีเรื่องการจัดระเบียบจราจรใหม่เพื่อ การถวายความอาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย มีปัญหาว่าบาง บางพื้นที่เนี่ยเขาวนเข้าได้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใครจะเข้าท่าพระจันทร์เนี่ย ขึ้นฝั่งตรงข้ามที่ผมนั่งอยู่ นะฮะก็คือถ้าเปรียบเทียบในคลองผดุงใช่ไหมก็อันนี้นี่ครับป้ายคลองผดุง นะฮะ ฝั่งตรงข้ามกับที่ผมเลียบคลองเนี่ยก็จะเข้าท่าพระจันทร์ได้ ท่าพระจันทร์ท่าช้างมอศิลปากร อ่า ส่วนผมตรงนี้มุ่งหน้าไปโบเบครับผมอ่า ก็การต่อรถก็ง่ายๆอย่างเงี้ยครับเราเดินมาขึ้น คันใหม่ นะ ก็คือคันหน้าสุดเลยนะ ส่วนของ 53 สายนู้นนะครับต่อรถเนี่ยจะอยู่ตรง หน้าพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับจะเป็นเกาะอยู่ตรงหัวสนามหลวงครับนะ ก็อธิบายเรื่องการต่อรถนะครับสาย 53นะเดี๋ยวมาแล้วจะงงว่า ทำไมมาถึงแล้วทุกคนลงเลยทุกคนลงเหมือนกันหมดครับแล้วไปเดินต่อรถคันข้างหน้า อ่าไม่ต้องเสียตัวเพิ่มปกติเมื่อก่อนสมัยที่เก็บตังค์ก็ไม่ได้เสียตัวเพิ่มตอนนี้เขาเป็นรถฟรีบริการประชาชนที่มาถวายความอาลัยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียอะไรนะอย่างงครับเวลามากรุงเทพอันนี้ก็แนะนำเบสิกสำหรับคนที่ ไม่เคยมากรุงเทพครับผมแล้วก็มาถวายความอาลัยสองเส้นนี้ใช้เที่ยวใช้ดูเส้นทางได้ทั้งหมดนะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับอันนี้แนะนำรถสาย 53 ทั้งวนซ้ายและวนขวาสวัสดีครับ